การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนหนองกุงเซินหนองโนพัฒนา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่น เขต ห้า ผู้ขอรับการประเมิน นายพิพัชรพล นาอุดม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผลการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย มีการแสดงกริยา ท่าทาง และสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตามกฎระเบียบของข้าราชการครู และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมจริยธรรม มีการปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เห็นความสำคัญของศาสนา ส่งเสริม สนับสนุน มีจิตสาธารณะ โดยเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่เสมอ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ และมีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนอยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ปรับใช้ในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และปรับใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีความทุ่มเทเสียสละ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ และมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม สอง การบริหารการจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รวบรวมข้อมูลผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมอยู่เสมอ สาม การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม สร้างความร่วมมือร่วมใจ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์การทำงานที่ชัดเจน มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน มีผลการทำงานลุล่วงตามเป้าหมาย ประเมินผลและปรับปรุงงานอยู่เสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อการสอนนำเสนอผ่าน Microsoft PowerPoint แอปพลิเคชัน Keynote เพื่อช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน งานอื่นๆ และผลงานที่ผ่านมา นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันวงดนตรีประเภทเครื่องลม ระดับ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ควบคุมวงโยธวาทิต นำนักเรียนวงโยธวาทิต เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนอยู่เสมอ และนี่คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานในรอบการประเมินที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ